หลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะได้เดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อให้ตรวจสอบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งซึ่งมีสองสามีภรรยาดาราชื่อดังเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะโดยเชื่อว่าโฆษณาอาหารเสริมโอ้อวดเกินจริงนั้นล่าสุดค่ะคู่สามีภรรยาดังเบนซ์พรชิตากับมิคบรมวุฒิได้ออกมาชี้แจงประเด็นนี้แล้วค่ะว่ามีคนส่งมาให้เห็นตั้งแต่เมื่อวานว่าจะเป็นข่าววันนี้ก็มีเรื่องจริงมีคนมาแจ้งความว่าเราโฆษณาเกินความเป็นจริงมีหลักฐานก็รอตำรวจเรียกมาเราไม่รู้ว่ามีบริษัทคู่แข่งจ้างให้มาเคลื่อนไหวหรือไม่แต่เราไม่อยากทะเลาะกับใครส่วนคิดจะฟ้องไหมเราก็ต้องคิดหน่อยเพราะเราอยู่ในวงการไม่มีเรื่องเสื่อมเสียเลยมีเรื่องที่โกรธมากก็คือทำให้เสียชื่อเสียงเรารู้เบื้องหลังแต่เราพูดไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องคู่แข่งทางธุรกิจด้านเบนซ์ระบุค่ะว่าทุกอย่างที่เบนซ์พูดจริงเสมอเพราะไม่ว่าเบนซ์จะไลฟ์กี่รอบก็เรื่องเดิมเพราะเป็นสิ่งที่เบนซ์ได้ทำจริงๆตัวเบนซ์กินแบบนี้กินเวลานี้กินอาหาร2มื้อแต่ถ้าคนอื่นกินไม่เหมือนเบนซ์ก็แล้วแต่จะไปปรับยังไงแต่ถามว่าลดจริงไหมเบนซ์ลดจริงนะแต่ว่าเบนซ์ลด2เดือน10โลไม่ใช่15โลพูดตลอด2เดือน10โลแต่ว่าตอนนี้ลงไปแล้ว13แปลว่าหลังจาก2เดือนก็ลงได้อีกไม่รู้ว่ามันมายังไงเราจะพูดเสมอว่าเรากินจริงเราทำหลายวิธีแล้วไปหาหมอกินยาฉีดแฟตก็แล้วดูดไขมันแล้วทำทุกอย่างแต่ก็อ้วนอยู่ดีถ้าเรากินเหมือนเดิมแต่ว่าเราลงมาจริงเพราะเรากินจริงมันไม่ได้เสียตังค์เยอะจริงมันได้ผลพร้อมท้าเปิดหลักฐานเอามาให้ดูด้วยยืนยันหลักฐานอะไรพวกเราพร้อมชี้แจงได้หมดนอกจากนี้ค่ะทั้งคู่ยังระบุด้วยว่าไม่ใช่เจ้าของผลิตภัณฑ์เป็นแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้นส่วนตัวก็เช็คทุกอย่างก่อนจะรับงานอยู่แล้วมีเอกสารครบและแบรนด์ก็มีมานานแล้วค่ะ